สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการนะครับ มาพบกับ ES-NEWs เช่นเคย อี พี นี้ทางเราก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคย วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปฟังคอมเมนต์ชาวโลกเกี่ยวกับ รถไฟวิ่งผ่านตลาดของไทยในสายตาชาวโลก หรือตลาดร่มหุบ ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟแม่กลอง ตำบลแม่กลอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม และในสายตาชาวโลกเขาจะมีมุมมองเช่นไรเกี่ยวกับตลาดนี้ คำเตือน คลิปนี้เผยแพร่เมื่อ สาม ปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก่อนจะไปรับชม ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และสำหรับท่านไหนที่ต้องการรับชมเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกกันเลย น่าทึ่งมากที่มีรางรถไฟอยู่กลางตลาด คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ มีตลาดอยู่ใกล้เส้นทางรถไฟ รถไฟวิ่งผ่านกลางตลาด มีแบบนี้ด้วย ตื่นเต้นดี ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว เป็นความคิดที่ดีที่จะวางตลาดไว้ข้างรางรถไฟ คอมเมนต์ต่อมาครับ วิศวกรต้องประสบกับอาการหัวใจวาย สิบ ครั้งทุกวัน ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว นี่คือ brand ambassador ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องเป็นตลาดกลางแจ้งชั้นนำของโลกสำหรับความสดใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ โว้ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉัน คอมเมนต์ต่อมาครับ มันน่ารำคาญแค่ไหน ฉันคิดว่ามันวิ่งผ่านเพื่อส่งผลผลิตหรืออะไรบางอย่าง หรือแค่ผ่าน มันจะไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะย้ายด้านหนึ่งของตลาดไปยังฝั่งตรงข้ามของรางรถไฟ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารถไฟหลุดออกไปตามรอยคนเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ คุณรู้ไหมว่าเศษโลหะอาจหลุดออกจากล้อเข้าไปในผลิตผลได้มากแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมต้องมีตลาด พวกเขาไม่มีสถานที่อื่นบ้างหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ วิดีโอยอดเยี่ยมขอบคุณสำหรับการแบ่งปันรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ ฉันต้องการไปที่นั่นสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ สวัสดีประเทศไทย ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ เป็นที่น่าสนใจที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน และเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่นั้น และถึงแม้ว่ามันจะอันตราย แต่ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว แต่ฉันคิดว่ามันอันตรายเกินไป และฉันคิดว่ามันเป็นตลาดที่ไม่ดี ไม่ควรเอาชีวิตของคุณไปเสี่ยงกับรถไฟ มันอันตรายเกินไป แต่ประเทศไทยก็มีทะเลที่สวยงาม ในพัทยามีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย คอมเมนต์ต่อมาครับ เรื่องน่ารู้ รถไฟมีอยู่แล้ว ก่อนที่ตลาดเหล่านั้นจะตั้งขึ้น ผู้คนเพิ่งสร้างตลาดข้างทางรถไฟ คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว นี่ก็เหมือนกับที่เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเดาว่าโคโรนาไวรัสแพร่กระจายจากที่นี่หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าการถ่ายวิดีโอเป็นเรื่องบ้าในวงเล็บ ปรับวิดีโอให้เล่นเร็วเกินไป และตอนนี้ฉันเคยเห็นที่นี่แล้ว มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด คอมเมนต์ต่อมาครับ ในวันที่ฉันอยู่ที่นั่น ชาวต่างชาติที่มาในประเทศไทย ฉันจำได้ว่ามีคนจำนวนมากสวมเครื่องแบบกำลังถ่ายรูปรถไฟที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยไปที่ตลาดแห่งนี้และไม่ได้อันตรายขนาดนั้น ผู้ควบคุมมีความระมัดระวังอย่างมากเมื่อเดินผ่านตลาด และแม้กระทั่งหยุดเมื่อนักท่องเที่ยวผ่าน และจะไม่ออกนอกเส้นทาง จริงอยู่ที่คุณควรระมัดระวังหากคุณตัดสินใจที่จะยืนอยู่ข้างรถไฟ ขณะที่รถไฟแล่นผ่าน คอมเมนต์ต่อมาครับ มันบ้าไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ ที่ประเทศไทยติดเชื้อไวรัสตัวใหม่จากที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่ไปที่นั่นอาจจะมาแค่ถ่ายรูปรถไฟ แทนที่จะไปซื้อของเพื่อช่วยแม่ค้า คอมเมนต์ต่อมาครับ มันไม่น่ารัก มันไม่ปลอดภัย นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือตลก แต่สิ่งนี้อันตราย คอมเมนต์ต่อมาครับ ที่ฮานอยก็เคยมีถนนสายแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในนาทีที่ หนึ่งจุดสามสอง มีถังแอปเปิลที่ถูกทิ้งไว้บนรางรถไฟด้วย แต่ระบบนี้ก็ได้ปรับปรุงให้สมบูรณ์แบบในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คอมเมนต์ต่อมาครับ นั่นเป็นอันตรายจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้ขายทุกคนในตลาดนี้ต่างทึ่งมากที่พวกเขาสามารถทำความสะอาดทุกอย่างออกจากเส้นทางรถไฟได้เร็วแค่ไหน วันหนึ่งฉันจะต้องไปตลาดนั่นสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ สวัสดี น้ำผลไม้สดกำลังมา คอมเมนต์ต่อมาครับ สร้างกำแพงปูนกั้นเพื่อให้รถไฟผ่านไม่ได้อีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขามักจะทำความสะอาดหลังจากรถไฟผ่าน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันหวังว่ารถไฟจะไม่ชนเข้ากับตลาด เพราะพวกเขาจำเป็นต้องเคลื่อนที่ไปมา แทนที่จะสร้างรั้วกั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเพียงแค่สงสัย ชาวบ้านได้ปรับปรุงระบบเพื่อให้การจับจ่ายกับผู้โดยสารบนรถไฟในขณะที่รถไฟเคลื่อนที่ใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ ตลาดบอก ที่ของฉัน รถไฟบอก ของเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ เยี่ยมมาก ฉันอยากไปเที่ยวที่นั่นสักวัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะไปที่นั่นพรุ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ แล้วมาตรฐานความปลอดภัยระหว่างประเทศล่ะ อยู่ที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ หัวใจของฉันจะวาย คอมเมนต์ต่อมาครับ คิดว่าเห็นแก่ตัวไหมที่ต้องมีรถไฟวิ่งผ่านตลาด นั่นคือมุมมองของฉันอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่นี่ในฟิลิปปินส์ก็มีตลาดมากมายกลายเป็นรางรถไฟ คอมเมนต์ต่อมาครับ แต่ด้วยพื้นที่ทั้งหมดทำให้รถไฟต้องไปที่นั่นจริงเหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนนี้มันไม่ได้แออัดอีกต่อไป ฉันได้ตรวจสอบและการอัปเดตล่าสุด พวกเขาอธิบายว่าปัญหาเกิดจากอะไร หวังว่ามันจะกลับมา คอมเมนต์ต่อมาครับ สุขอนามัยและความปลอดภัยอยู่ที่ไหน ที่นี่ในสหราชอาณาจักรจะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น แต่มันคงเจ๋งเหมือนนรก คอมเมนต์ต่อมาครับ คนเหล่านั้นได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี พวกเขาพร้อมทุกเมื่อสำหรับรถไฟวิ่งผ่าน ชโย คอมเมนต์ต่อมาครับ ลองนึกภาพการตายโดยรถไฟในขณะที่ซื้อของใครเคยจะนึกถึงสิ่งนี้บ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ สำหรับฉันแน่นอนว่าสำหรับวิดีโอรถไฟผ่านตลาดนี้มันช่วยให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายกับชีวิตที่น่าเบื่อชอบวิดีโอนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ วิดีโอที่ดีขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน คุณรู้จัก Train Street in Hanoi ประเทศเวียดนามหรือไม่ ประเทศของฉันก็มีคล้ายสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยไปที่นั่นและพูดตามตรงนะ พ่อค้าแม่ค้าก็ชิลมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบขาย ฉันชอบซื้อ ฉันชอบรถไฟ